สวัสดีผู้ประกันตนทุกท่าน วันนี้น้องออมสุขจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดแบบฟอร์มของสำนักงานประกันสังคม อันดับแรกให้ผู้ประกันตนพิมพ์ในช่องค้นหาว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตามหน้าจอที่ปรากฏ หลังจากนั้นก็จะแสดงหน้าจอหลักของเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ให้ผู้ประกันตนสังเกตข้อความด้านบนเลือกเมนูดาวน์โหลด เมื่อเลือกเมนูดาวน์โหลดแล้วจะแสดงแบบฟอร์มดังต่อไปนี้ หนึ่ง แบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทน สอง แบบฟอร์มของกองทุนประกันสังคม สาม แบบฟอร์มของกองทุนเงินทดแทน และ สี่ แบบฟอร์มที่ต้องใช้กรณีว่างงาน ยกตัวอย่างเช่น แบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทน ผู้ประกันตนสามารถคลิกไปที่แบบฟอร์ม ซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะมีรายละเอียดของแบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทนทั้งหมด หากผู้ประกันตนไม่พบแบบฟอร์มที่ต้องการ สามารถกดค้นหาแบบฟอร์มในหน้าถัดไป ตัวอย่างเช่น หากผู้ประกันตนต้องการดาวน์โหลดแบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม ผู้ประกันตนสามารถเลือกแบบฟอร์มที่ต้องการ เมื่อกดเลือกแล้วจะปรากฏแบบฟอร์มที่ต้องการ ให้ผู้ประกันตนสังเกตสัญลักษณ์มุมขวาบน สามารถกดเพื่อดาวน์โหลด ซึ่งแบบฟอร์มแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสามารถใช้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า โดยแบ่งเป็น หก กรณีดังนี้ หนึ่ง กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย สอง กรณีคลอดบุตร สาม กรณีสงเคราะห์บุตร สี่ กรณีทุพพลภาพ ห้า กรณีเสียชีวิต และ หก กรณีชราภาพ ในส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ในแถบดาวน์โหลดหัวข้อ แบบฟอร์มที่ต้องใช้กรณีว่างงาน ในส่วนของแบบฟอร์มแบบรับคำขอประโยชน์ทดแทน ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถใช้ได้ใน ห้า กรณีดังนี้ หนึ่ง กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย สอง กรณีทุพพลภาพ สาม กรณีเสียชีวิต สี่ กรณีชราภาพ และ ห้า กรณีสงเคราะห์บุตร ผู้ประกันตนสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มในแถบดาวน์โหลด หัวข้อ แบบฟอร์มของกองทุนประกันสังคม ซึ่งแบบฟอร์มดังกล่าวจะอยู่ในหน้าที่สอง ดังข้อมูลที่ปรากฏ ทั้งหมดนี้คือวิธีดาวน์โหลดแบบฟอร์มของสำนักงานประกันสังคม